สวัสดีค่ะ บ้านแนนเบเกอรี่นะคะ วันนี้นะคะแนนจะชวนทุกคนนะคะ พวกคอหวย พวกแบบชอบคนชอบเลขชอบเสี่ยงดวงนะคะ มาดูกันนะจ๊ะ <laughs> ร้านอื่นอาจจะเคยแต่งมาหลายก้อนนะคะ แต่ว่าร้านแนนยังไม่เคยแต่งแนวนี้นะคะ ก็คือว่าลูกค้าชอบเอ่อพวกเล่นหวยชอบลอตเตอรี่นะคะเอ่อคุณลูกสาวเขาก็เลยบอกว่าเอ่อพี่แนนคะช่วยทำแบบแนวแบบใบลอตเตอรี่แปะลงไปบนเค้กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนนก็เลยจัดการให้นะคะ คือร้านแนนอ่ะไม่มีเครื่องปริ้นแบบแผ่น sugar sheet นะคะ เพราะว่าไม่กล้าเสี่ยงที่จะซื้อมาใช้เนาะเพราะว่าน้องเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ใช้นานๆหรือว่าไม่ได้ใช้บ่อยน้องมีความเสียง่ายนะคะแนนก็เลยเลือกที่ว่าจะไปปริ้นรูปแล้วก็เคลือบนะคะ แล้วก็มาแปะเอ่อแบบแบบไม่ต้องแปะแบบกดลงไปลึกนะคะ อ่า แปะบนหน้าเค้กนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็หัวบีบนะคะ ก็จะมี หก บี กับ สอง ดี นะคะ บีบสลับแต่ว่าด้านบนที่ว่าแปะใบลอตเตอรี่เนี่ย ใช้ สอง ดี อย่างเดียวนะคะ บีบเป็นจุ่มดอกๆนะคะ สลับกับสองสีเนาะนี่ ก็ปักไปนะคะ แต่งออกแนวผู้ใหญ่หน่อยนะคะ น่ารักไหมอ่ะ ตอนปาดครีมวันนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าก็ถ่ายเออเขาเรียกอะไรถ่ายมาหลายก้อนแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะแนนจะถ่ายคลิปเอ่อสอนปาดครีมนะคะ สไตล์ของแนนเองนะคะ ให้ทุกคนดูเนาะเพราะว่ามีน้องๆนะคะ เอ่อบอกให้แนนปาดครีมสอนแบบสอนปาดแบบวิธีของแนนง่ายๆหน่อยนะคะแนนจะเดี๋ยวแนนจะพรุ่งนี้แนนจะถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคน ก็จะมีการวางทองนะคะ ทองคำปงคำเปลวเนาะก็วางไปนะคะ ให้มันดูแบบเออแบบแนวแบบเงินเงินทองทองเนาะจะได้ดูแบบเฮงแบบปังนะคะ ปังปุริเย่นะคะ อืมนี่ แล้วก็โรยเม็ดมุกนะคะเม็ดมุกนะคะ <laughs> ก็มีการจริตนะคะ ในการพากย์เสียงนะคะเม็ดมุกนะคะ ต้องออก accent ให้เหมือนพวกอังกฤษนะคะ <laughs> ว่าไปเรื่อยกูเนี่ย <laughs> โอเค จะประมาณนี้นะคะ ดอกไม้ก็เนาะเป็นคุณแม่นะ ก็เลยใส่ดอกไม้ได้นะคะ ถ้าเป็นคุณพ่อคงจะใส่ดอกไม้เยอะขนาดนี้ไม่ได้นะจ๊ะ นี่ ก็โรยไปนะคะเป็นมงเป็นมุกเนาะให้มันดูแบบวับวับแวบๆนะคะ ดูหรูหราเนาะอืมในประทับใจมากนะเค้กก้อนนี้คือสวยแล้วก็คือแบบน่ารักพอดีนะคะ นี่ สวยมากๆเลยอ่ะนอน โอเค ยังไงก็ฝากช่องฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บแม่ง <laughs>